สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาลงคลิปกลางคืนนะครับ พาชมดูบรรยากาศนะครับ เดินดูก่อนนอนนะครับ เดินดูทุ่งนาครับ นาข้าว นี่เป็นของพี่ผมนะครับ นี่ครับ เถียงนา ไม่ใช่เถียงนาผมนะครับ นะครับ กลางคืนผมก็จะมาเดินเล่นอย่างนี้ครับ ก่อนนอนนะครับ ตามทุ่งนานะครับ มาดูข้าวนะครับ ข้าว ดูปลาด้วยครับ ปลาใน นี่ครับ ในนาข้าวนะครับ ข้าวก็สูงมากนะครับ นี่ครับ สูงท่วมหัวนะครับ ล้มเลยครับ นี่ครับ สูงเกินล้ม นี่ครับ ได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดร้องนะครับ กลางคืน นี่ครับ โอ้ นี่ครับ กลางคืนมีหมอกครับ หมอกลงแรงมากครับ ตรงปลายข้าวนี่จะมีหมอกนะครับเพื่อน นี่ครับ หมอก น้ำหมอก ตรงปลายข้าวนี่ครับ นี่ใสๆ ครับ ตอนเช้าๆ นะครับ ประมาณตี 5 นี่ครับ หมอกลงแรงมากเลยนะครับ นี่ครับ ให้รู้ว่าหมอกลงแรงไม่แรงนี่มาดูปลายข้าวนะครับ กลางคืนก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูนะครับ ก็มีแต่บรรยากาศทุ่งนาเวลากลางคืนนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ไปจับปลาก็ไม่ได้ดูนะครับเพื่อนๆ มีหยังอีกละ นี่เป็ดไก่ผมนะครับ อันนี้กล้วยนะครับ กล้วยหอมทองที่ผมเคยลงคลิปนะครับ ตัดแล้วนะครับ บ่มไว้แล้วนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปปลูกนะครับ นี่สองต้นนี้ ปลูกตรงคูสระผมนี่ครับ มีตะไคร้ครับ ปลูกตะไคร้ไว้ด้วยครับ นี่ครับ สองกอ สามกอนี่ครับ กอใหญ่ อันนี้เป็นคอกไก่ผมครับ นี่ครับ คอกไก่ นี่ครับ ตะขาบก็จะอยู่แถวนี้ครับ ตรงมันรกๆ นี่ครับ นี่ครับ ตรงกองพลาสติกผมนี่แหละ เออ
ขังบักอ้วนไว้
บ่ อย่าไปขังมัน นี่ตนมัน ครับ
หันหลังใส่มนต์อีกแล้ว
อัปเดตดูของผมเวลากลางคืนนะครับ ผมจะไม่ได้ติดไฟนะครับ นี่ครับ พัดลมกลางคืนนะครับ นี่ครับ นะครับ วันนี้พนักงานไม่มาครับ พนักงานหยุดสองคน มาคนเดียวนะครับ ผมก็แกะกองนี้ครับ กลางคืน นี่ครับ แล้วก็พนักงานผมแกะเครื่องครับ โลเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับ ผมก็ไปซื้อของครับ ตอนเช้าได้เที่ยวหนึ่งนะครับ
ที่หนึ่งในใจของฉันก็คือคนนี้ แม่ แม่ไปเดิน แม่
นี่ครับ
แม่
เพราะว่าถ้าติดไฟครับ มันจะสว่างครับ นอนไม่ค่อยหลับ เลยมันมืดครับ ถ้าได้ยินเสียง ผมก็ลุกขึ้นมาดูนะครับ เป็นเสียงอะไรนะครับ กลางคืน ไม่ใช่จะนอนอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ
บ่แม่
ฝากดูคลิปตอนกลางคืนด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ถูกเนี่ยตอนเมื่อไหร่ก็มีการเนี่ยมันบริเวณ
อันนี้น้ำผมนะครับ เจาะใหม่ นี่ครับ ใช้น้ำบาดาลนะครับ ไม่ใช่น้ำประปานะครับ นอนทุ่งนาใช้น้ำบาดาลนี่ครับ เจาะน้ำอันนี้ก็ ตัวนี้ก็
มันบ่ได้ล
จะตรงไป
มันบ่ได้ล
ที่ ล้างจานนะครับ ซักผ้า ส่วนท่อนี้นะครับ ผมจะต่อตรงไปห้องน้ำผมนะครับ นี่ครับ ตรงไปห้องน้ำ นี่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ จะเข้านอนแล้วนะครับ